สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นิตยาบอกว่าท้องฟ้าสวยมากๆนี่นะคะ โอ้สวยมากเลยเมื่อวานก็ ทิวทัศน์ทะเลนะคะ ทิวทัศน์แม่น้ำวันนี้ก็ทิวทัศน์ ตึกนะคะยอด สวยมากเลยนะคะจี ออกไปข้างนอกก็ อ่าสวยมาก
เป็นอีกวัน ที่แบบ ตัดสิน ดี อย่างที่ ที่เกิดขึ้น
อืม
เมื่อคืนพาไปกินข้าวไหน
กินกาแฟกันต่อนะคะพี่
ฮะเมื่อคืนพาไปกินข้าว
หน้าบ้านนี่ไง
ไม่ได้ไปโน่นเหรอ
ขนาดเดินไปว่าจะไปเอาขนมปังมาแล้วก็เดินกลับมาตัวเปล่า
เรา เราไปหน้าบ้านเรานี่แหละเนาะเออกินเมื่อคืนนี้ก็กินอ่า กินข้าวกับแม่ออฟและพ่อเปานะคะเพราะว่าสองสาวเขาบอกว่าเขาโอเคกับหน่อไม้ป่ากกอกมากก็เลยโอเคเดี๋ยวก็แม่ออฟพ่อเปาแล้วก็แอดเตยนะคะก็ไปกินกันนี่แหละ อยู่เมืองเนาะก็กินเมืองหน่อยนะคะเดี๋ยวกลับไปก็กินอยู่แล้วนะหน่อไม้
เมื่อวานแกงหน่อไม้อร่อยมากไม่ได้กินแกงหน่อไม้นานแล้ว
อร่อยอร่อย หลับสบายแอร์เย็นมาก
กดเท่าไหร่
อะไรนะ
กดแอร์เท่าไหร่ กดแอร์อยู่ที่เท่าไหร่
เปิดแอร์ยี่สิบเจ็ด
ข้อยี่สิบสอง พ่อเป็นคนขี้ร้อน
สาวๆเขาตอนแรกใส่ไปยี่สิบห้ากลัวเขาหนาวตอนนี้ก็เลย เขาขึ้น
ค่อยยี่สิบสองค่อยขี้ร้อน
ก็เลยเอ่อ
ห่มผ้าเลยป้าไทยบ้าน
ไอ้นี่กันเลย นั่งด้วยกันไหม
แม่ก็เลยทานไอ้นี่
มานั่งด้วยกันไหม มามา เอฟ ซี ทานทาน กาแฟด้วยกัน กับคุณแม่คุณแม่อะไรคะเนี่ย
เอ่อวัด ชื่อชื่อวัฒนาแต่ชื่อวัดเฉย
แม่พี่มากินได้ไหม เมื่อคืนแม่พี่
ไม่ไม่แม่แม่พีเขาก็โอเคกับหน่อไม้มาก
ค่อยก็อยากกินแกงหน่อไม้นะจริงๆค่อยก็อยากกินอยู่
ฮะ ทำไมไม่ขึ้นไปกินกัน อ๋อ
อร่อย
อยู่ข้างนอกอร่อยอร่อย อันอันนี้ไม่ว่ากันนะเพราะว่าคือแอดเบนอยู่กกอกมันคือกินหน่อไม้อยู่แล้วนะตัวจะเป็นด้วง
เออไปรู้เขาบอกว่า
อ้าวไม่ออฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเช้าค่ะ
ค่ะ
มา สาวๆเขาอยู่ข้างบน
ชื่อเหมือนลูกแม่เลย ลูกชายแม่ชื่อออฟ นะแม่ออฟอยู่อ่ะถ้าถ้าหน่อไม้ก็เดี๋ยวนั่นเอาไปไว้ที่รถคุณอิสระเลยสองโลพอ ถูกไหม จริงๆก็อยากได้ลำไยแต่กลัวเผลอกินเยอะเข้าไปเองเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินได้
นั่งให้ดีค่ะนั่งให้ดี
ถ้าแต่ถ้าคนไม่ชอบกินครีมนะก็กินอันนี้ได้
นี้ฟังก็ได้ค่ะ
ดูแก่
นั่งนี้เข้ากล้องหน่อย
มันแตก
นั่งนี้เข้ากล้องหน่อย นายนั่งนี้เข้ากล้องหน่อย ไปนั่งที่ไหนบอกว่า
ไหนเป็นกาแฟกินมาบัดดีอะไรกันทุกวี่ทุกวันเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่
คนไทยเออ
ไม่ ทักทายทักทาย
ไหนกาแฟเออ
ให้ชมให้
โอ้ ก็อยากมากเลยกาแฟ ตื่นมาตอนเช้าไม่มีมีแต่กาแฟไม่มีน้ำร้อน นี่น้ำร้อน
ป้าป้ากระโดดแล้วเลยเดินมาสำรวจหากาแฟอยู่ตรงไหน
เนี่ยก็ลืมลืมบอกว่าเช้าก็นั่ง
กาแฟเอามานะ กาแฟก็เอามาเองนะแต่ว่าค่อยไม่มีไม่มีน้ำร้อน
อืมดีซะเหลือเกิน
ยกบนอยู่ก่อนเนี่ยปกติในห้องมันจะต้องมีน้ำร้อนให้เรา
อ๋อมันมีข้างล่างตรงนี้
ทำอะไรเพลินนะทำไปกินกาแฟไปไป
เชิญนั่งค่ะ
อ่ะอันนี้ไม่มีครีม
ขอบคุณครับ นี่ไงเจ๊พร เจ๊ถามว่าจะเอาขนมที่ไหนใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไง มีประวัติเนี่ย
อะไรนะ
หลบกล้องกัน
ว่าอย่างนี้กล้องทำไม
เอา
คุณอีกตอนนี้จะเอาอะไรนะ
เออขนม เจ๊พรหาขนม
ที่นี่เขาก็มี แต่มันเป็นไงปลาไม่กิน
อะไรนะครับ ไหนประวัติ
หาน้ำตาลอยู่
ประวัติประวัติเอาอีกบัญชีหนึ่งมาเนาะแล้วเราก็ไม่รู้ ตรงนี้ฮะบัญชีไอ้นี่ทาไม่ได้เลย
หลาย
นินทาไม่ได้เลย
คนนี้ว่ามาไม่ถึงมุกดาหารเมื่อคืน
ทำไมอ่ะ
พี่หลอก
อีดีดิ
มา คนนี้ว่าเสียงอะไรเขาว่าเหมือนเสียงสาดน้ำนั่นนี่ไปไปดูสิพ่อนิ่ม
ที่ไหน
อยู่ในห้องแหละ
ในห้องน้ำเหรอ
แจ๊กแจ๊กอยู่เขาว่าโอ๊ย มันไม่มีอารมณ์อะไรเลยเรื่องวันนี้นะ
ก็ตอนที่ลงไลฟ์ประมาณทุ่มหนึ่งใช่ไหม
มีเหรอ มีเหรอ
กะว่าเดี๋ยว
ไม่มีหรอกเสียงเอมันอันนั้น
สักสามทุ่มสักสามทุ่มจะคืน
เสียงมันเก่าข้างหรือเปล่า
สักสามทุ่มว่าจะไอ้นี่
แอร์ใช่ไหม
ฮะ
ห้องแอร์ไม่ร้อนแอร์ไม่เย็น
ไม่ได้เกี่ยวค่ะเย็นอยู่
ต้อง
แต่มันเหมือนฝนตกอ่ะ
ต้องเปิดถึงเลขสิบหก
เหมือนคนมาสาดอะไรนะใช่มัน เอเอาที่ยี่สิบใช่ไหมพ่อนิ่มทำนะ อ๋อเขาว่าค่อยนอนไม่หลับได้เป็นแบบนี้นะจะต้องไปเร่งเอหรือทำอะไรก็ได้
อยู่แรงกันนะ
ไม่ ไม่ใช่
ก็ตั้งแต่ลงไลฟ์เมื่อคืนนะ ตั้งแต่เราตั้งแต่ตอนเราลงไลฟ์กันอ่ะ
ว่าไง
ผมหลับยันตีห้าเลยนะ
โอ้รับดีใช่ไหม
น้ำเนื้อไม่อาบเลย
ป๊าด ว่าพันละมาอะไรนะเมย์เขาจัด
อะไรผมจะง่วงขนาดนั้นก็ไม่รู้นะเมื่อคืนนะ
อิสระว่าจะมาไลฟ์เป็นเพื่อนเราไม่จ้อยไม่เห็นแม่มันคอยอยู่ไม่มา
ใช่ว่าจะเป็นไร
ก็เหนื่อยขับรถ
โอ
เออขับรถก็แห้ละ
ย
ขับเร็วนะเดี๋ยวนี้มันสบายนะมันสะดวกแล้วมันเร็ว
ขับเร็ว
ไม่ไหวนะก็ปกติอ่ะร้อยไม่เกินร้อยยี่แค่นั้นแหละ
เพราะพี่นะน่าจะถึงไม่เกินหกโมง
เอาพออย่างนี้ใส่เสื้อพลังมดไปเราก็ใส่เสื้อสีเขียว
เอาเสื้อพลังหมดได้แล้วลุงได้เสื้อเจ้าเสื้อลุงมันใส่ไม่ได้มันเล็ก มันเล็ก อิสระเอาเพื่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเป็นเสื้อพลังมดก่อน
พลังมดมีสามสองตัว
อิสระเอาเพื่อหลายตู่อยู่ได้ ลุงเมย์ก็ได้สองตู่
ใส่ไหมใส่
ภาพมีนะ ค่อยก็มีสองตัว
แขนยาวก็มีนะของอิสระเอาให้
แขนยาวมันร้อนเลยไม่เอา
พอนุ่งประจำถ้าบุญนะใช้ได้ตัวมันใหญ่
ถ้าไปทำบุญอะโอเค
กระเป๋ามันทับกันนะขนมปังมันแตกหมดเลย
ใช่ไหมครับ
ขนมปังมันแตก
สงสัยพ่อจะกินกาแฟสองแก้วแล้วล่ะจะได้ดี
เอาขึ้นเลย
ค่อยก็กินสองแก้วอยู่แล้วปกติถ้าเป็นค่อย
เดี๋ยว
ปกติกินสองซองไง
อ่ะทำไมเมียเพิ่งทักมา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะซี
คุณตีว่าให้ไปรับถ้าอยากให้มาโอ้ยมันจะไปแล้ววะ มันเบาอยู่